สื่อเยอรมนีตะลึง บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดขายเสื้อแข่งปีละ หกแสน ตัว ดอร์ทมุนด์ยังสนใจทำตาม ศุภณัฏฐ์เหมือนตาซ้อมกับทีมสำรองของเลสเตอร์ซิตี้ทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ป เรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับสื่อดังอย่างเยอรมันอย่างคิกเกอร์นะครับทำสกู๊ปเจาะลึกแผนการตลาดของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดสโมสรเบอร์หนึ่งของไทยลีกที่ขายเสื้อแข่งได้ปีละ หกแสน ตัว บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดถือว่าเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จทั้งในและนอกสนามแล้วก็กลายเป็นสโมสรเบอร์หนึ่งของไทยอย่างไร้ข้อโต้แย้งในปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาคว้าแชมป์สามรายการในประเทศทั้งแชมป์ไทยลีกช้าง เอฟ เอ คัพรวมไปถึงรีโวคัพได้ติดต่อกันสองสมัยซึ่งเป็นสโมสรเดียวในประวัติศาสตร์ลูกหนังที่ทำได้นะครับเพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีทีมใดสร้างความยิ่งใหญ่ได้เท่าปราสาทสายฟ้าครับการสร้างทีมของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดภายใต้การบริหารงานของคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรเน้นสร้างทีมแบบ entertain นะครับทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดจะเป็นสโมสรที่เน้นเกมบุกเมื่อเล่นได้อย่างตื่นตาตื่นใจแถมเก่งและได้แชมป์บ่อยครั้งก็ทำให้บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเข้าไปอยู่ในใจของแฟนฟุตบอลไทยได้อย่างง่ายดายครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดมีทั้งแฟนบอลขาประจำและขาจรที่ต้องการเข้าไปสัมผัสเกมในสนามช้างอารีนาที่ว่ากันว่าบรรยากาศไม่ต่างจากการเชียร์ฟุตบอลในต่างประเทศคิกเกอร์ระบุนะครับว่าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเคยทำเงินได้ถึง ยี่สิบแปด ล้านบาทครับหรือประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ยูโรครับในวันแข่งขันเพียงวันเดียวในปี สองพันสิบเก้า ที่น่าตะลึงมากกว่านั้นนะครับที่ทางคิกเกอร์เขาได้ระบุก็คือบุรีรัมย์เป็นจังหวัดที่อยู่ไกลจากกรุงเทพมหานครแล้วก็มีประชากรในเมืองแค่ สามหมื่น คนเท่านั้นนะครับการทำเสื้อแข่งของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดค่อนข้างสร้างสรรค์ครับอย่างฤดูกาลที่แล้วพวกเขาก็มีแคมเปญทำเสื้อแข่งจากขวดพลาสติกรีไซเคิลทั้งหมดนะครับซึ่งทำรายได้อย่างถล่มทลายโดยขายเสื้อได้เกือบ ห้าหมื่น ตัวในวันเดียวนะครับนับเป็นสถิติที่สูงที่สุดในการขายเสื้อแข่งในไทยลีกด้วยครับก่อนหน้านี้ครับในปี สองพันสิบหก บุรีรัมย์ก็สร้างสถิตินะครับโดยเฉพาะเสื้อเยือนสีชมพูที่ออกมาในช่วงวันวาเลนไทน์ครับขายได้ สองหมื่น ตัวภายใน ห้า ชั่วโมงเท่านั้นข้อได้เปรียบของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับก็คือพวกเขา ผลิตเสื้อแล้วก็ขายเองครับสามารถกำหนดราคาขายเองได้ทำให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำต่างจากสโมสรในยุโรปหรือว่าไทยลีกหลายทีมนะครับที่ยอดขายเสื้อส่วนใหญ่แล้วจะตกไปอยู่กับผู้ผลิตเสื้อกีฬาโดยตรงครับนอกจากเสื้อแข่งของบุรีรัมย์แล้วนะครับพวกเขาก็ยังทำเสื้อแฟชั่นต่างๆนะครับออกมารวมไปถึงสินค้าที่ระลึกอีกมากมายนะครับซึ่งทุกอย่างก็สามารถขายได้เป็นกอบเป็นกำชนิดที่เสือเหลืองโบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับยอดทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันที่เข้ามาเป็นพันธมิตรนะครับเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาเยาวชนให้ความสนใจแผนการตลาดของทีมปราสาทสายฟ้าเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่ทางคิกเกอร์ได้เขียนแล้วก็นำเสนอครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับเป็นความเคลื่อนไหวของบรรดานักเตะดาวรุ่งไทยนะครับที่ไปฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศอังกฤษกับสโมสรจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับโดยนักเตะ ในกลุ่มดังกล่าวนะครับก็นำทัพโดยศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับกองหน้ากึ่งปีกของสโมสรปราสาทสายฟ้าที่เดินทางไปฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็มีข่าวว่าจะเซ็นสัญญากับสโมสรจิ้งจอกสยามหรือว่า โอ เอช ลูเวน รวมไปถึงการออกไปค้าแข้งในยุโรปในฤดูกาลหน้าแล้วก็นอกจากศุภณัฏฐ์นะครับก็มีสี่ดาวรุ่งอย่างธวัชชัยอินประโคน เสกสรรราตีวงศกรหานรัตนารวมไปถึงธนกิจโชติเมืองปักอีกด้วยนะครับนอกจากขุมกำลังจากบุรีรัมย์นะครับก็ยังมีสองดาวเตะจากการท่าเรืออย่างสิทธาบุญล่ารวมไปถึงธีรศักดิ์เผยพิมายร่วมฝึกซ้อมด้วยนะครับโดยทั้งหมดนะครับเดินทางไปอังกฤษในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแต่ว่าข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับของกลุ่มนักเตะดังกล่าวก็ต้องบอกว่านิ่งจัดเลยทีเดียวนะครับแทบไม่มีความเคลื่อนไหวหรือว่าข่าวสารที่ส่งมาจากประเทศอังกฤษเลยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับผมก็ได้มีการสอบถามไปยังหนึ่งในนักเตะในกลุ่มดังกล่าวนะครับเกี่ยวกับข้อมูลการฝึกซ้อมซึ่งก็ได้รับการยืนยันนะครับว่าการฝึกซ้อมค่อนข้างที่จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นระบบก็คือฝึกซ้อมตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นนะครับในช่วงฝึกซ้อมก็จะมีช่วงเบรกที่จะให้นักเตะไปเรียนด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ นักเตะทั้งหมดนะครับได้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมเยาวชนของเลสเตอร์นะครับไม่มีใครได้ขึ้นไปฝึกซ้อมทีมชุดใหญ่ของสโมสรจิ้งจอกสยามซึ่งกำลังเตรียมทีมปรีซีซั่นสำหรับลงแข่งขันในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าอีกด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าข่าวนี้อาจจะเป็นข่าวที่ไม่สู้ดีสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถูกคาดหมายว่าจะไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่รวมไปถึงเซ็นสัญญาเล่นกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้หรือว่า โอ เอช ลูเวน นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้ก็ต้องให้กำลังใจนักเตะทั้งหมดโดยเฉพาะศุภณัฏฐ์นะครับที่จะต้องเอาชนะใจโค้ชและก็ต้องพยายามสัญญานักเตะอาชีพในการไปเล่นในยุโรปให้ได้นะครับหากเขาไม่ผ่านการประเมินโอกาสที่กลับมาเล่นไทยหรือว่า ย้ายไปเล่นกับ โอ เอช ลูเวน ก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งสโมสร โอ เอช ลูเวน นะครับก็เป็นหนึ่งในสโมสรในพันธมิตรของกลุ่ม King Power ด้วยนะครับก็เป็นทีมในลีกสูงสุดของเบลเยียมนะครับก็ต้องติดตามดูแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วดีลของศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะลงเอยแบบไหนครับส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่มีข่าว ย้ายทีมสำหรับทางบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่พวกเขามีการเปิดตัวนักเตะใหม่แล้วก็มีการซ้อมปรีซีซั่น เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าสภาพทีมตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แต่ว่ามีข่าวในเรื่องของนักเตะอย่างโชติพัฒน์พุ่มแก้วนะครับนักเตะริมเส้นของลีโอเชียงรายที่ประกาศแยกทางกับทีมกวางโซมหาภัยนะครับว่ามีโอกาสลุ้นย้ายมาร่วมทีมปราสาทสายฟ้านะครับก็ต้องติดตามดีลนี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทางบุรีรัมย์เองก็ต้องการนักเตะในตำแหน่งปีกขวานะครับเข้ามาทดแทนการหายไปของสุรัตน์เหมือนตาในกรณีที่เจ้าแบงค์เซ็นสัญญากับเลสเตอร์หรือว่า โอ เอช ลูเวนนะครับก็ต้องบอกว่าโชติพัฒน์ในวัย ยี่สิบสี่ ปี ฝีเท้าก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าการเล่นให้กับเชียงรายนะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะตันนะครับดังนั้นการที่เขาต้องการหาความท้าทายใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ห้อมล้อมไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีมากมายนะครับหากเขาตัดสินใจแล้วก็ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลือกเซ็นสัญญากับโชติพัฒน์น่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวก็เล่นได้ ทั้งตำแหน่งริมเส้นแล้วก็กองหน้าริมเส้นทางฝั่งขวาได้อีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ ฝีเท้าดีคนหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยแล้วก็หากย้ายมาเล่นกับบุรีรัมย์โอกาสที่ฝีเท้าจะพัฒนาไปมากกว่านี้ก็มีสูงเลยทีเดียวนะครับก็ติดตามรอดูแล้วกันนะครับว่าดีลนี้สุดท้ายจะเป็นปราสาทสายฟ้าหรือว่าทีมอื่นในไทยลีกคว้าตัวไปร่วมทีมครับปิดท้ายนะครับกับเรื่องราวของสุภโชคสารชาติที่หยุดสถิติสุดหรูหลังจากที่ทำประตูล่าสุดให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรครับโดยก่อนหน้านี้นะครับสุภโชคได้โอกาสลงสนามทุกรายการให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรไป สิบห้า นัดนะครับแล้วก็ยิงไป สี่ ประตูทุกครั้งที่สุภโชคยิงประตูได้ทีมไม่เคยจบลงด้วยความพ่ายแพ้ครับแต่ล่าสุดนะครับสุภโชคได้โอกาสลงสนามในเจลีกเป็นเกมที่สามติดต่อกันในเกมที่คอนซาโดเรซัปโปโรครับบุกไปแพ้ให้กับอาวิสปาฟูกุโอกะครับที่นำทัพโดยลูเคียนอาเมดาครับอดีตดาวยิงของทีมพัทยายูไนเต็ดแล้วก็ชลบุรี เอฟ ซี นะครับซึ่งในเกมนี้ครับสุภโชคยิงประตูให้คอนซาโดเรซัปโปโรครับตั้งแต่นาทีที่สามสิบเอ็ดเป็นประตูขึ้นนำนะครับซึ่งประตูนี้ก็เป็นประตูที่ห้า ในการค้าแข้งในเจลีกฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็เป็นประตูที่สามของเจ้าตัวในเจลีกฤดูกาลนี้อีกด้วยครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังจบเกม เก้าสิบ นาทีกลายเป็นอาวิสปาฟูกุโอกะที่พลิกแซงกลับมาชนะคอนซาโดเรซัปโปโรไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ทำให้สถิติที่สุภโชคยิงประตูให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรคราใดทีมไม่เคยแพ้ก็ต้องหยุดลงไว้นะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับทางศุภโชคเพราะว่าฟอร์มการเล่นของเขาเองเนี่ยก็ถูกมิไฮโลเปโตวิชเฮดโค้ชของคอนซาเร่ซัปโปโรชื่นชมครับซึ่งโค้ชมิชานะครับก็มีการเปิดเผยว่าศุภโชคเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่พัฒนาขึ้นมาเป็นอย่างมากแล้วก็สามารถตอบโจทย์ของทีมได้เป็นอย่างดีนะครับในช่วงแรกศุภโชคอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับเจลีกซึ่งภายใต้สถานการณ์ของทีมที่มีนักเตะบาดเจ็บเยอะในช่วงนี้นะครับทำให้ศุภโชคได้รับโอกาสและก็เขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มดีมากๆแล้วก็สามารถคว้าโอกาสไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งโค้ชมิชาก็มีการเปิดเผยนะครับว่าจากนี้ก็จะพยายามช่วยแล้วก็หวังว่าศุภโชคจะมีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาแล้วก็ช่วยทีมยิงประตูแบบนี้ได้ต่อไปนะครับส่วนศุภโชคเองก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าประตูที่ทำได้ก็เป็นจังหวะที่เจ้าตัวพยายามวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับซึ่งเป็นการฝึกซ้อม กันมาอยู่แล้วครับซึ่งสิ่งที่ศุภโชคแสดงในวันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าเมื่อฝึกซ้อมดีโอกาสที่จะทำได้ในสนามจริงก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนการลงสนามเป็นตัวจริงสามนัดเดียวศุภโชคก็บอกว่าเป็นเรื่องของความขยันแล้วก็เขาพยายามที่จะเข้าไปช่วยเชื่อมเกมเชื่อมบอลกับเพื่อนแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับทีมมากที่สุดด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เพื่อนๆมีการบาดเจ็บด้วยเจ้าตัวก็ได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของศุภโชคดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าจะสามารถยึดตัวจริงไปแบบนี้นานๆแฟนฟุตบอลไทยก็คงชื่นใจไม่น้อยเลยครับ